ผมไปออกหลายหม่องแล้วมันบ่ผ่านนะครับ
ไปเต้นหลายเต้นแล้วเขาจะว่าเป็นคนต่างพื้นที่ออกรถยากนะครับ สวัสดีครับพบกับผมเบลน้อยร้อยโล อีกเช่นเคยครับมื้อนี้ครับ ลูกค้าเพิ่นมารับรถ พร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษ โปรเซอร์ไพรส์นะครับ วันนี้ลูกค้านำเนื้อมาเป็นส่วนลด
ครับ
10,000 บาท เดี๋ยวผมพาไปถามความรู้สึกของลูกค้าเลย เป็นหยังคือได้มาออกรถอยู่เต็นท์มังกรหนองลิงของเฮาครับ
ผมไปออกหลายหม่องแล้วมันบ่ผ่านนะครับ
ครับ
แต่ว่ามาเต้นมังกรนี่ของแท้เลยครับ
ของแท้เลย
แน่นอนเลยแน่นอนเลยครับว่าออก7 บาทได้รถเลยครับ ผมมารับรถแล้วครับมื้อนี้ครับผมครับผมดีใจหลายๆครับครับผม
ดาว7 บาท
ครับ
ของพ่อเป็นคนต่างจังหวัดน้ำเนาะครับ
ครับผมคนสระแก้วครับ แต่ว่ามารับงานอยู่โคราชสีคิ้วครับ
วันนี้ไปเต้นหลายเต้นแล้วเขาจะว่าเป็นคนต่างพื้นที่ออกรถยากนะครับ มาเต้นมังกรได้รับรถเลย
ครับผมบ่คิดว่าสิได้รถครับ แต่ผมดีใจหลายๆครับมื้อนี้
โอเคครับ
ครับผม
มื้อนี้เป็นคำตอบจากใจของลูกค้า
ครับผม
ที่เลือกเต็นท์มังกรหนองลิงของเฮานะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาในเพจของเฮาได้เลย หรือโทรสอบถามเบอร์ผมก็ได้นะครับ 0952143717 เบลน้อยร้อยโลมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ